ຮະ? ຖົງເກີບ. ໂອ້
แม่นบ่สาวใบ บ่ พ่อแพทย์เจ้าว่า ข้อยก็บ่ฮู้ บ่เคยเห็นสาวใบจักเทื่อข้อยก็
มี
ข้าว
เข้าบ่
ข้าเด้นี่นะ ข้าวเด้อ
โอ้
ข้าว
อยู่ไส
นี่
โอ้ มีข้าวพี่น้องเอ้ย แล้วก็เสื้อเพิ่น แล้วก็เงินใส่ถุงนี่
สิเมือบ้านใดนี่น่
ะ บ้านหยังเกาะ
ดงพุงบ่
เมือหาไผ
เขา
ฮะ โอ้ ลาวว่าเมือหาพี่น้องบ่ โอ้
พี่น้องเฮา
พี่น้อง เจ้าเดินทางมาแต่ไสเกาะ มาแต่พู้น มาทางพะลานพุ้นบ่ โอ้ เดินทางมาแต่ทางพะลาน โอ้ ลาวมาตามหาผัวพี่น้องเอ้ย
ผัวเจ้าบ่น่ะ เอ้า เพิ่นคือบ่ถ้าเจ้าซะ
ลาวมาตามหาผัวเด้ ทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ อ้าว นี่พี่น้อง กายมาเห็นคล้ายๆกับนางใบพี่น้องเนาะ เมียของท้าวเทิด กำลังเดินทางเข้าหาท้าวเทิดเดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะ เอื้อยของท้าวอาเบยพี่น้องเนาะ หรือว่าน้องอาเบย นี่แหละพี่น้อง เดินทางมานี่พี่น้องเอ้ย ผู้กำลังสิเข้าไปหาท้าวเทิดพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อแพทย์ก็กำลังสิเดินทางไปหาท้าวเทิดเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีเห็นเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย ผู้กี้นี่เพิ่นมีส้งมีเสื้อ แต่ว่าถิ่มเข้าข้างทางพี่น้องเนาะ โอ้ กายมาพอดีเห็นเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เดี๋ยวเพิ่นมาสิถามเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นไปไสอันนี้ โอ้โต พี่น้องเนาะ แม่นบ่พี่น้องเอ้ย แค่คนคล้ายๆ อ้าว กำลังย่างมาสาวใบ เอ้า แม่นสาวใบบ่พี่น้องเอ้ย คล้ายๆคือเด้ สบายดี เข้าทางแน่ เข้ามาพี้ รถเด้ เจ้าไป ฮะ สิไปไสเกาะ สิเมือบ้านบ่นี่ ບ້ານຢູ່ໃສນະ? ໂອ້
ແມ່ນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ຄ້າຍຄືສາວໃບ. ເຈົ້າມາແຕ່ໃສ?
ພີ່ ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າມາ.
ຢ່າມາພີ້ ມາພີ້.
ລົດ ລົດ ລົດ
ລົດມາແລ້ວ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດໃຫຍ່ເນາະ. ດຽວເອີ້ນເພິ່ນມາ ອັນນີ້ສຳພາດເພິ່ນຢູ່ຮົ່ມ. ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຢູ່ພີ້. ອໍ ຖົງຫຍັງອັນນີ້? ຮະ? ຖົງເກີບ. ອໍ
ແມ່ນບໍ່ ສາວໃບບໍ່ ພໍ່ແພດເຈົ້າວ່າ? ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນສາວໃບຈັກເທື່ອນະ.
ມີເຂົ້າ
ເຂົ້າເລີຍນີ້ນະ.
ເຂົ້າບໍ່?
ເຂົ້າເຮີ
ໂອ້
ເຂົ້າ
ນີ້ໃສ?
ນີ້.
ໂອ້ ມີເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເສື້ອເພິ່ນ ແລ້ວກໍເງິນໃສ່ຖົງນີ້.
ຊິເມືອບ້ານໃດນີ້ນະ?
ບ້ານຫຍັງເກາະ?
ດົງພຸງບໍ່?
ເມືອຫາໃຜ?
ເຂົາ.
ຮະ? ເອີ ລາວວ່າເມືອຫາພີ່ນ້ອງບໍ່? ໂອ້
ພີ່ນ້ອງເຮົາ.
ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າເດີນທາງມາແຕ່ໃສເກາະ? ມາແຕ່ພຸ້ນ ມາທາງພະລານພຸ້ນບໍ່? ໂອ້ ເດີນທາງມາແຕ່ທາງພະລານ.
ເດີນທາງມາແຕ່ພະລານພຸ້ນ.
ຜ້າຫົ່ມເພິ່ນ.
ຮະ?
ມາຜູ້ດຽວບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນມາຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນມາສອງຄົນບໍ່ນີ້? ແມ່ນບໍ່ຜົວເຈົ້າ? ຮະ?
ເຈົ້າມາຕາມຫາຜົວບໍ່? ໂອ້ ລາວມາຕາມຫາຜົວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜົວເຈົ້າບໍ່ນະ? ເອົາ ເພິ່ນຄືບໍ່ຖ້າເຈົ້າຊະ?
ເອີ ລາວມາຕາມຫາຜົວໄດ໋ນີ້ ແບບນາງໃບເລີຍ. ແບບນາງໃບ ອັນເມຍທ້າວເທີດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຜົວເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດ? ຢູ່ບ້ານໃດນະ? ຮະ?
ເຈົ້າມາແຕ່ພຸ້ນ ແລ້ວມາຫາຜົວຢູ່ພີ້. ຜົວນະຢູ່ໃສ? ດົງພຸງ. ເອີ ຢູ່ເຮືອນດົງພຸງ.
ໂອ້ ຢູ່ບ້ານດົງພຸງ.
ອ້າວ ໂຕ ຄ້າຍຄືກັນກັບນາງໃບເລີຍ ກິນກ້ວຍອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ບໍ່ກ້ວຍນີ້? ໂອ້ ມີຄົນເອົາໃຫ້. ເອົາເຮີເຈົ້າເນາະ.
ເຈົ້າເປັນຜູ້ໄທບໍ່? ເຈົ້າວ່າແບບນີ້.
ຜູ້ໄທບໍ່? ບໍ່ແມ່ນລາວເທິງບໍ່?
ບໍ່ຈັກ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
<laughs> ເອີ
ເຈົ້າກໍມີບ້ານຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ? ຫຼືວ່າມີແຕ່ບ້ານຜົວນີ້?
ມີແຕ່ບ້ານຜົວ.
ຖືຜ້າຫົ່ມໄປນຳອີກ ค่ำไสนອນຫັ້ນບໍ່ນີ້ນະ? ຍ່າງມາຈັກມື້ແລ້ວນີ້ນະ? ຮະ?
ສອງມື້ແລ້ວ. ເອົາแລ້ว ໄປໄດ້คือกันกับนางใบแท้ ลงมาเดินทางมาสองมื้อแล้วเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย กับสาวใบเพิ่น
ลงสองมื้อแล้ว
ຊື່ຈັ່ງใดเจ้านะ ฮะ ຊື່จั่งใดเกาะ เพิ่นบ่บอกพี่น้องเอ้ย โอ้ คือเงินหลายแท้น่ะ เพิ่นเอาให้บ่ มีเขาเจ้าเอาให้เนาะ
เขา
มีข้าวพร้อมกับซี้นพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสงสาร เพิ่นได้เอาข้าวกับซี้นให้ อ๋อ เพิ่นสิเดินทางไปหาผัวว่าซั่น เพิ่นมาแต่ทางพู้นพี่น้องเอ้ย ทางพะลาน
เจ้าบ่ได้เจอสาวใบบ่ เจอเดินทางมาแต่ทางพะลาน
เห็นอยู่บ่สาวใบ คล้ายคือกัน คนคล้ายคือกัน สาวใบ
ส่
งาม เอ้า ซื้อบ่นี่หรือว่าเขาเจ้าเอาให้
เขาเฮ้อ
เขาเฮ้อ โอ้ เขาเอาให้พี่น้องเอ้ย เอ้า
ไผอะน่ะ
ผู้บ่าว
ฮะ
ผู้บ่าวครับ
ผู้บ่าวเจ้า
ผู้บ่าวเจ้า
เออ
โอ้
ผู้นั้นแหละ ผู้ขี่รถจักรนั่นแหละ
สิเดินทางมาหาผู้นี้บ่นี่น่ะ
หล่อเนาะ ถือว่าหล่อ
เฮือนเจ้าบ่าวเขาบ่ ไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งเฮือนผู้บ่าว
ไปหามันนี่ก่อน
ไปพ้อกันแนวใดตะกี้นะ กับผู้บ่าวนะ ได้แยกกันเทื่อหนึ่งบ่
ได้มีลูกนำกันแล้วบ่ ฮะ มีลูกจักคนแล้ว
สองคน
ฮะ
สองคนแล้ว
สองคนแล้ว
สองคน
ลูกมันสองคน
โอ้
ลูกปะอยู่ไสตอนนี้น่ะ
ปะอยู่นำพ่อ
ฮะ
อยู่นำแม่มัน
อยู่นำพ่อมัน
ปะอยู่นำพ่อหรือนำแม่
เออ พี่น้องเอ้ย ชะตากรรมของนาง เดินทางไปเรื่อยๆ ไปตามหาผัว หาลูก ลูกอยู่นำผัวบ่ เจ้าว่ากี้นี่ นำแม่บ่ คือนำพ่อ
นำพ่อ
นำพ่อ
ຊີ້ນແຫ້ງປ້ອນ
สิเอาซี้นแห้งไปป้อนลูก โอ้ พอซี้นกับข้าว ฮะ
ใส่อันนี้นะ
เอ้า บ่แม่นงัวเจ้าบ่ บ่แม่น <laughs> เออ เนาะ
มีลูกสองคนแล้ว ใหญ่ส่ำใดน่ะ ฮะ ส่ำเจ้านะลูกน่ะ โอ้
โตก็ส่ำกันว่าซั่น
ยังไกลบ่จะฮอดบ้านเจ้าแต่นี่ไปนะ ฮะ
ไกลบ่ ลาวชื่อจั่งใดบ่ แอนถามลาวดู
ชื่อจั่งใดเจ้าน่ะ ฮะ เว้าดังๆ ก็ได้ มันจั่งได้ยิน
ຮະ? โอ้ ເປັນຄົນ ແບບວ່າເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈเฮาถามเนาะ
ແມ່ນໆ ເພິ່ນອາດຈະເປັນລາວເທິງກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ລາວສູງ.
ເງິນຫຼາยเนาะ
ເງິນຫຼາຍແທ້.
ເຂົາເຮີເຮົາໄດ້.
ເຂົາໃຫ້ເຈົ້າ. ເຂົາເຮີ
ເງິນຫຼາຍ.
ໃສ່ ແม่น ใส่ถุง
ເອົາໃສ່ຖົງໄວ້.
ມັນຊິເຫ່ຍเด้ เขาสิลัดเอานำเจ้า เขาสิปล้นเจ้า เออ เสื่องไว้
ເ
ຂົາเจ้าเอาให้เด้ เดินทางย่านเจ้าหิวเด้ เขาเจ้าก็จี่ซี้น เอาข้าวให้ เจ้าหิวข้าว โอ้ ย่างมาไกลบ่นี่ ไกลแล้ว เจ้าถิ่มเฮ็ดหยังส้งอยู่นี่ ข้อยคือเห็นเจ้าถือส้งมาบ่ เห็นเจ้าโยนถิ่มเมื่อกี้นี่ เออ โดย สิเดินทางไปหาผัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ผัวอยู่ทางนี้ บ้านผัวว่ะ
ยังไกลเติบบ่จะฮอดบ้านผัวนี่
ไกลเยอะ
ไกลเติบ
ยังไกลเติบ
ไกลพุ้นเลย
โอ้ เมืองไซบุรีพุ้นแล้ว
เมืองไซบุรีเลยเนาะ บ้านเจ้าเนาะ
บ้านผัว
ດຽວເຮົາຊິນຳໄປເບິ່ງກ່ອນວ່າເຮືອນເພິ່ນຢູ່ໃສ. ພາໄປໄດ້ບໍ່ເຮືອນເຈົ້າ? ຮະ?
เฮือนอยู่พี้ เฮือนลาวอยู่ทางนี้
ເຮືອນເຈົ້າຢູ່ທາງນີ້ ເພາະວ່າເຈົ້າຢູ່ໄປຫາຜົວຢູ່ທາງນີ້.
โอ้ สิไปหาผัวอยู่ทางนี้บัดนี้
ເດີນທາງຕາມຫາຜົວ.
ชีวิตพี่น้องเนาะ สิเดินทางตามหาผัว พี่น้องเพิ่นเด้เนาะ เพิ่นอาจสิตามหาอยู่บ่จักตอนนี้ เอ้า พี่น้อง สมมุติว่าพี่น้องเพิ่นตามหากะอยู่พี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้นางเดินทางมาฮอดนาทรายพี่น้องเนาะ
ນາຊາຍທອງເນາະ.
ນາຊາຍທອງ.
ເມືອງອຸທຸມພອນ.
แม่น
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ພີ່ນ້ອງ ບາງທີເພິ່ນອອກຈາກບ້ານມາຫັ້ນນະ.
แม่น ย่านญาติพี่น้องเพิ่นตามหาเนาะ
ແມ່ນ
ໆ. ย่านมาบ่บอกหั้นนะ เก็บหมากหญ้า เก็บหมากหญ้า โอ้ โต จะมาตามหาผัว
ສົ້ງງາມອີ່ຫຼີນີ້.
งามขนาดส้งลาว เออ เอาไว้ เก็บไว้
ເອົາໄວ້ ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້
เก็บไว้ส้งอะ ใส่กระเป๋าไว้อะ เออ เจ้าใส่หั่นไว้ คนสิยาดเอาเด้ เขาเห็นส้งงามเขายาดเจ้าเด้
ເອົາຢູ່ບໍ່ເງິນ ຈະໃຫ້ເງິນໄປຊື້ຂະໜົມ? ຫຶ?
ເຈົ້າຊິເອົາເງິນອີກບໍ່?
ເອົາບໍ່ເງິນ ຈະເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ຂະໜົມ. ເອົາ ເອົາເທົ່າໃດນະ?
ມີເທົ່າໃດແລ້ວໃນຫັ້ນນະ? ມີໃບຫຍັງແດ່? ຮະ ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເທົ່າໃດບໍ່ແອນ?
ປະມານ 2-3 ພັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ສຽງຫຍັງໄດ້ກີ້ນີ້? ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່?
ຢາກຂາຍສຽງໄຊເລນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນນີ້ກໍມີສຽງໄຊເລນວ່ະ.
ອໍ ໂຕ ງົວຫຼາຍຊ່ຳເດ້ພຸ້ນນະ.
ຊຸມຂ້ອຍເວົ້ານີ້ເຈົ້າກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້ນະ? ເຂົ້າໃຈເນາະ.
ຮະ? ຊິໄປເຮືອນພຸ້ນ ວ່າຊັ້ນ. ນາງກຳລັງຊິເດີນທາງໄປເຮືອນ. ຄືນາງວ່າໄປຕາມຫາຜົວ. ອໍ ໂຕ ເຈົ້າເດີນທາງມາແຕ່ພຸ້ນເນາະ ດຽວມາພີ້.
ເດີນທາງຕາມຫາຜົວ.
ຜ້າກໍຖືໄປນຳອັນນີ້.
ຊິເຫັນຢູ່ບໍ່ຜົວມື້ນີ້ນະ? ຮະ? ກະວ່າຊິເຫັນຜົວຢູ່ບໍ່ ເດີນທາງຕາມຫາຜົວມື້ນີ້ນະ?
ຊິເຫັນຢູ່ບໍ່? ຢ້ານບໍ່ເຫັນຊ້ຳເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກັນກັບຜົວນີ້ຈັກປີແລ້ວ? ຈັກເດືອນແລ້ວ? ຮະ? ລືມແລ້ວ. ໂອ້ ປະມານ 2-3 ເດືອນນີ້ແລ້ວເນາະ. ລາວລືມແຫຼະ. ຕິດຕໍ່ ນາງຊິເດີນທາງໄປຕໍ່. ປິດໝາກຫຍ້າອີກ. ໂອ້ ເກີບລາວກໍເກີບໃໝ່ເດ້ຜູ້. ໃຜເອົາໃຫ້ເກີບນະ?
ເຂົາ
ເຂົາເຈົ້າໃຫ້. ໂອ້ ເຫັນນາງເດີນມາ ຍ່າງມາຕີນເປົ່າເດ້ເບິ່ງນີ້ ບໍ່ໃສ່ເກີບ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍເອົາໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢຽບງາມເດ້
ຢຽບໜາມ ອັນເດ້.
ເຂົາຄືແລ້ວເຂົາຢຽບງາມ.
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເຫັນກໍເລີຍເອົາໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນນາງຢຽບໜາມ ເຫັນນາງຍ່າງມາແລ້ວສົງສານແລ້ວເອົາໃຫ້ເກີບ. ໂອ້ຍ ຈັກປີແລ້ວເຈົ້າຫະ?
ນີ້ຈະເວົ້າວ່ານັ້ນນະ.
ຮະ?
ຈະເວົ້າວ່ານັ້ນນະ ບໍ່?
ຮະ?
ຈະເວົ້າວ່ານັ້ນນະ. ເອີ
ຜູ້ບ່າວບໍ່? ໂອ້ ຊິໄປເບິ່ງ.
ບິດໄປກ່ອນ.
ໃຫ້ລົດນີ້ວິດໄປກ່ອນ. ເຈົ້າເບິ່ງເດ້ ເຈົ້າຍ່າງຂອບທາງເດີ.
ຄືວ່າຊິເມືອພີ້ ຄືຍັງກັບພີ້ ກໍດຽວເມືອພີ້ ແຕ່ວ່າບ້ານຜົວຢູ່ພີ້.
ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ອ້າວ
ພຸ້ນ ໄດ້ໂຫດໂພພຸ້ນໄດ໋
ເຮືອນຜົວພຸ້ນ.
ເອີ ທາງພຸ້ນ.
เออ ดี
รถกายไปละ
เลขที่ออกยังมันนี่นะ ฮะ
หวยสิออกหยังเลขสิออกหยัง
รู้จักบ่เลขที่ออกตัวใดอ่ะบอกด้วยนะ
เอ็ดกำลังสิบอกจับมาแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กลับมาแล้วเอาเบิ่งมาเบิ่งดู เลขที่ออกตัวใดน่ะ
ท้ายเลขเล็ดเอา
อ้าวตัวใดฮะชี้โลด
อืม
ออกตัวใดฮะฮะออกตัวใดน่ะ
โอ้ทุกคน
เลขออกตัวใดน่ะ
บ่เป็นเลยนะ
อือตัวใดน่ะบอกเบิ่งดู ตัวเด็ดๆน่ะนะ
บ่โอ้โห
เอาเอาเปิดเบิ่งมันจะออกใบใดเลขน่ะ
เลขมันสิออกนำใบใด
อืม
โอ้ยังหาเบิ่งอยู่
อันเด้เด้เห็นบ่เลขมันน่ะ ออกใบนี้
โอ
ฮะ
้
ออกใบนี้เลยบ่
นี่ดิ
โอ
โอ
เออ้นี่
้
เบิ่งก่อนซะมาเบิ่งแน่ซะ เบิ่งให้มาใกล้
นางบอกหวย พี่น้องเอ้ย
มาเดี๋ยวกันไปติ้ง
ไปหาพ่อว่านั่นน่ะ บ่าวไปจะบ่าวไปเถอะบ่
โดย
จะบ่าวหามา
ผู้บ่าวเจ้านะ
เออ
เพิ่นไปแล้วผู้
มันไปพุ่นบ่
แม่พี่ไปเพิ่น
พี่เพิ่นไปพี่
มันไปพุ่น
แม่นขี่รถจักรไปกินเห็นเด้
ไปดู
อ๋อเลขเขาจะออกใบนี้เลยเนาะมื้อนี้ฮะ
ติดต่อ
อ๋อ
จะได้โน้บาดนี่
บ่เอ็นจัดแรง
จัดบ่แม่นชื่อเลข
เออ บางทีเพิ่นให้โชคให้เฮงเด้
แม่น
ก็เป็นไปได้ได้
ถ้าบ่แม่นถือเลขนี่โย ตก
ข้อยสิไปตามสัมมนาบุญคุณเพิ่น
อ๋อนั่นจะบ่าวนั่นน่ะ
พันนี่นะ
แม่น
น่ะ
อืม
จะบ่าวว่านั่นนะ
เออ
บ่
เออเสื้อแดงนะบ่
เออ คนนึง
พี่เพิ่นไปพี่แล้วกินนี่น่ะ
ผู้ขี่รถจักรอะเนาะ
ผู้ขี่รถจักรน่ะ
คนนี้ก็เข้าว่านั่นนะ
เออพุ่นน่ะคนอื่นอันนั้นน่ะ
เออ
คนนึงเชื่อแรงนะ
แม่นชี้เบิ่งดูว่าอยู่ทางไหน
แม่น ทางใดน่ะ
อืม
อ้าว
<laughs>
เอาเฮ็ดมันไปทางเหนือบ่
เอ้ยเนาะ
นี่ดิ แม่นบ่นั่น
ไปทางใดเด้บาด เก็บไว้บัดนี้เงินน่ะเก็บไว้ มัดไว้
เลขออกตัวนั้นเนาะ อืม
ได้บ่ เออ
เออ
มันสิเข้า
มีข้าวแล้วก็มีเงินมีเสื้อผ้า
อืม
เสือหมกอัน
อืม
เสือหมกเขาเฮอก็
คันจะบอกเลขข่อยถือข่อยจะไปตามหาเจ้าอีกได้นี่
จะบ้าบ่ขี่รถชัยนะ
เออ
ขี่รถไถ
จะบ้าเฮาว่านั่นนะ
เออ
นี่
เอ้านางรู้จักแต่ผู้บ่าวเนาะผู้ใดกายก็คิดว่าเป็นผู้บ่าวของนางเบิดแต่พี่น้องเอ้ย สงสัยนางสิตามหาผัวตามหาผู้บ่าวอีหลีบ่จัก
เธอก็
โอ้ผู้ใดกายนางก็ว่าผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวบ่ว่าซั่น อาจจะเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ริมทางอยู่ริมถนนพี่น้องเอ้ย
ก่อน
อืม นี่เพิ่นแก่หมากโมไปเด้นะ หมากโมเต็มรถหนึ่งเนาะ ติดโต ว่าได้บ่แอน ให้เพิ่นไปหาผู้บ่าวเพิ่นบ่
แม่นแหละ
ไป ไป ย่างไปหาผู้บ่าวเจ้าเลย
ไปเลย เพิ่นเอาให้ตามไปเบิ่ง ไปฮอด
เอ้า พี่น้องเอ้ย เดินทางตามหาผู้บ่าวว่าซั่น โอ้ คล้ายๆ คือกับนางใบ ตามหาผัวนางใบก็ได้ เจ้าย่างขอบทางเด้อ ระวังรถเด้อ อ้าว ไปละพี่น้องเอ้ย โอ้ จักเราสิไปอยู่ไสแล้วเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ เดินทางมาแต่ทางพะลานพุ้นเด้เราบอก มีผ้าห่ม มีเสื้อ มีข้าวพี่น้องเนาะ มีซี้นแห้ง แล้วก็มีเงิน เขาเจ้าเอาใส่ให้นะ เกิบนี่เขาเจ้าก็เอาให้ว่าซั่น เกิบนี่ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสงสาร เขาเจ้าเลยเอาให้ คิดว่า พ่อยืนแบบมีแต่ว่าผู้บ่าว ผู้บ่าวว่าซั่นนะ โอ้ เนาะ พี่น้องเห็นให้กายมาก็ได้ นางคิดว่าเป็นผู้บ่าว เป็นผัวของนาง ลูกสองคนนางว่า เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวทางพ่อน้องแฝดก็สิได้จบคลิปลงไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นก็นึกว่านางใบพี่น้องเอ้ย คล้ายคือนางใบตะกี้ กลับมาแล้ว เห็นผู้บ่าวนี่กลับมาแล้ว อ้าว
กลับมาอีกแล้ว
บ่รู้คือกันเด้ แล้วหัวยังนะ
เห็นผัวแล้วบ่บัดนี้
โอ้
เออ มาพูดแล้ว แม่นบ่คนนะฮะ โอ้ ผมไปพูดตามไปพูดแทน ไปพูดเลย เพิ่นเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเลย เพิ่นไปพูดเลย ผู้